Private Consult ออนไลน์นะคะ เราจะเรียนรู้อะไรบ้างวันนี้จะมา Behind the Scense เลยให้คุณได้รู้ค่ะว่าครูเชอรี่สอนอะไรลูกศิษย์บ้างค่ะ แต่ละคนค่ะก็จะมาในหัวข้อแตกต่างกัน อยากจะรู้แตกต่างกัน อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าวันนี้ลูกศิษย์ที่มาหาครูเชอรี่นะคะ เขาทำออนไลน์ เริ่มต้นสร้างตัวตนมาแล้วนะคะ เริ่มต้นไลฟ์สดแล้ว เริ่มต้นผลิตคอนเทนต์แล้ว แล้วเขารู้สึกตันไปต่อไม่ได้คำถามของเขาก็คือว่าเขาจะสร้างคอนเทนต์ยังไงให้ไม่ตัน เขาจะสามารถทำคอร์สออนไลน์ได้ยังไง เขาสามารถสร้างรายได้บนออนไลน์ได้ยังไง คือเขามีคำถามครูเชก็จะเจาะลึกได้มากขึ้น พอเรารู้แล้วว่า เราจะขายใคร รู้แล้วว่าจุดขายของเราคืออะไร แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือวิธีการสร้างรายได้ใน 1 วันเต็มนะ เราจะมาสอนกันเต็มๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีการบ้านให้ทำด้วยนะคะ มันต้องดู มันต้องคุยกันว่าคุณอยู่ในจุดไหนในการทำออนไลน์อยู่ที่จุดแรก จุด A จุด B จุด C จุด D นะคะ เราต้องมาคุยกัน เพราะฉะนั้นถึงจะมีคอร์ส Private Consult ออนไลน์ ซึ่งเราจะเจอกันใน 4 ครั้งนะคะ ใน 4 ครั้งนี้เราก็จะเจาะลึกถึงคำถามที่คุณมีอยู่ หรือว่าถ้าเกิดคุณก็ยังไม่มีคำถาม ครูที่ก็จะมีวิธีการให้กับคุณในการเริ่มต้นทำออนไลน์แบบมีทิศทาง แล้วก็ไปต่อได้ง่ายนะคะ เราจะเจอกัน 4 ครั้ง หลังจากนั้น 4 ครั้งแล้วเราก็จะติดตามผลดูแลกันอีก 1 เดือนนะ พูดคุยกับครูซี่ในไลน์ส่วนตัวได้นะคะ ทีนี้ค่ะ หลังจากนี้คุณก็โบยบินได้อย่างสง่างาม ไปต่อบนออนไลน์แบบมีทิศทาง มีทฤษฎี รู้ขั้นตอน แล้วก็มีสูตรลับของตัวเองที่สามารถที่จะไปต่อยอด ไม่ว่าจะไปผลิตคอร์สอะไร คุณก็สามารถที่จะรู้ว่าจุดยืนจุดขายของตัวเองคืออะไร ถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะเข้าเรียน Private Consult กับครูเชอรี่นะคะ ครูเชอรี่ให้สิทธิ์จากราคาเต็ม 35,900 บาท ราคาอยู่ที่ 25,900 บาท แค่ 4 สิทธิ์เท่านั้นต่อเดือนนะคะ 4 สิทธิ์นี้ต่อเดือน เราจะเจอกัน 4 ครั้งใน 1 เดือนนะคะ คุ้มมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า ครูจะให้เต็มที่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเป็นลูกศิษย์กันก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ คุณลองมาคุยกันก่อนนะคะ กับเราที่ Line @krucherry40 นะคะ แล้วก็มาดู Behind the Scense กันว่า คุณจะได้อะไรบ้างใน Behind the Scense บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ดังแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
โอเคดีครับ ดี หนึ่งสองไปดูแล ดูเลย
ใช่ เวลาพูดชื่อเพจตัวเองต้องพูดอย่างนี้50แล้วไง กบสนุกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ย